กวดเฮาแต่บวกเนาะพี่น้องเอาเว้าแบบตรงๆซะ
ซอย แม่นแม่น เว้าโลดน้องพามี
กวดออกมาแต่ขี้ต้มพี่น้องว่าซี่ซะ
โดย
บ่แม่นถ้อยแต่เอื้อยสาผู้เดียวทุกๆคนรวมทั้งน้องพามี
ทางน้องพามีก็เคยมาแล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ย
ควัดขึ้นมาจากขี้ตมแล้วก็เอาน้ำสะอาดล้าง
แม่นเอาน้ำสะอาดล้างพี่น้องเอ้ยก็
โดย
ขึ้นตั้งอยู่เทิงเนาะ
ยืนขึ้นมาได้
แม่นแต่ก็น้องพามีบอกเพิ่นว่าเอื้อยสาว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮามาแล้วว่าให้ มีกับน้องลาเฮาก็มาแต่งซอยกัน
โอ้ย อ่ามาตกกันอีกเออเอาน้องอุทัยสบายดีเด้อทั้งสองสาว
โดย
มาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลย
เอาไว้อุ่นไว้ล่ะมันเถื่ออัน
เฮากะตอนนี้เพราะว่าเพิ่นก็แล้วแล้ว
มันเรือแล้วเฮาก็ไว้แบ่งกันเนาะ
เฮาก็เลยสิอันนั้นไป
ดีกว่ามันเน่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันเสียมันก็
ทางน้องพามีเนาะ
อันนั้นเนาะ สบายดีอีกรอบแม่
โด โดย <laughs> สบายดีสบายดีเบิดมือ ทางน้องพามีเนาะแม่บุญอยากถามเด้อว่าตอนนี้สร้างเพิ่นสิกลับไปทางบ้านน้องอุทัยเนาะไปว่าของกินของหยังยังอยู่บ่เป็นลาบเป็นอิหยังนะอยากแบ่งให้สร้างเพิ่นแน่
สบายดี โดย อื มโดยโดย
แม่นว่าเพราะว่าเพิ่นสิไปแล้วนะเพราะได้ให้เพิ่นไปกินข้าวง่ายอยู่พุ่น
เฮาเฮาเฮาอยากไปเบิ่งพุ่นเนาะแม่เนาะทางห้องครัวเพิ่นเนาะโดยโดยโดย
โดยปะไปเบิ่งปะน้องพามีปะโดยตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแนวกินให้สร้างก่อนพี่น้องเลย โดยเนาะเพราะว่า
เงินที่ได้ ก็ไม่เคยกับมึงมาซื้อน้ำเฮาแล้วเฮาก็ขาย
มา อ่ะสบายดีเด้อน้องกะตี โดยป้าคือหน้าขาวเพิ่นเพิ่นแท้บัดนี้ ป้าผู้แล้วเบิดแล้วบ่พากันนั่งซุ่มกันอยู่บัดนี้
แล้วไปแล้ว
โอ้ ก็แล้วบ่ได้เนาะยังมาทั้งพี่ก่อนสิพากันชุมนุมหยังกันบัดนี้แล้วได้ปรึกษาหยังบัดนี้
พากันนั่งล้มกันนี่แล้ว
โอ้ญาติพี่น้องบ่ได้พ้อกันแต่ดนเนาะ
แม่ ผู้ดึงบนมาแต่เวียงมาแต่หลวงพระบางแน่
โอ้แม่นบ่
มาแต่สวรรค์แน่เมืองชนแน่
<laughs> ทางใดผู้ใดมาแต่หลวงพระบาง
อาจจะทอดแน่
โอ้บ่ อืมเฮาก็มาเลาะเบิ่งทางนี้เบิ่ง สิไปถามทางสาวเกษาเพิ่นก่อน หลังจากแล้วงานแล้วก็ได้สิถามทางเกษาเอ้ย ใช้แนวอยู่แนวกินยังอยู่บ่เด้เนาะ สร้างอยากต้อนสร้าง แม่นเพราะว่าสร้างเพิ่นสิไปเมื่อกินข้าวง่ายเพิ่นก็ว่ายังเหลือก็ให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ ใช้มีอยู่บ่ลาบหมูลาบไก่
ใส่ลาบให้ยังอยู่บ่
โดยคันยังแล้วก็สิไปแบ่งให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเด้อสาๆเด้อ
สั่งสั่งรถกับสั่งแอร์เนาะ
โดยอ่ะสบายดีรอบสองเลยสมบัติ
สบายดีหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เด้อ <laughs> แม่น
โดย
เอาลาบเด้ลาบ บ่โอ้ที่ตัวซุปแล้วนี่เออเอาตัวนั่นแหละให้เพิ่น
โดย
สิแบ่งไปให้ทั้งสร้างเพิ่นอ่ะตั้งพอมีจับแม่แม่แม่สิไปตักลาบใส่ถุงนะ
โดยแม่
ตักไปให้สร้างเพิ่นก่อนเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นถามแม่นเพิ่นถาม
เออทางอ้ายเพิ่นสิเมื่อเลยเนาะ
กล้องก็บ่หันมา
แม่เฮาเว้าหยังเด้เนาะ
โอ้ยเว้าลูกหาบ่หันกล้องมาบ่เห็นตักลาบเพิ่นดอก
อืม
เอาไปให้สร้างเพิ่นก่อน
เพราะว่าเพิ่นสิไปกินข้าวง่ายอยู่บ้านน้องอุทัยบ่
แม่นเพิ่นสิไปกินข้าวง่ายอยู่บ้านน้องอุทัย
อืมโดยโดย
เพราะว่าอยู่พุ่นก็บ่มีผู้เฮ็ดกินเด้น้องพะมีเพิ่นมาพี่นี่ทางน้องอุทัยก็มาพี่แล้วโอ้นี่บ่
โดย
เอาตัวนั้นก็ได้
บ่
โดย
เดินกุหลาบก่อนหาจูบยุ่งก่อนนะ
เดี๋ยวเราจักหน่อยเราสิไปหาทางอ้ายสร้างพุ่นเนาะแม่บุญ
โดยเจ้านายจะไปหาเพิ่นเอาบ่น้องพะมีซั่นนี่
โดยแล้วแต่แม่ซ่อนธงให้เพิ่นนี่เด้อเนาะ
เนาะ เอา โดย
อืม
ไปเด้อเอาถุงทอดเด้ออันนี้มันยังอันนี้น่ะ
โดย ข้าวปุ้นเฮาสิพออยู่บ่อื
เตรียมไปให้สร้างเพิ่น
มโดยไปซื้อใหม่บ่หรือว่าแนวใดเนาะอันนี้
กระปุ้นเนี่ยมันก็นั่นแล้วเนาะมันก็น้ำมันยังอยู่บ่อยู่ดิ
น้ำยังอยู่บ่
อืมเบิ่งเด้อ
ซื้อในบรรทัดนี่ก็ได้เนาะจักสามสี่โลมาตื่มหั้นนะเพราะว่าใส่เอื้อยเปิดเบิ่งดูหาน้ำข้าวปุ้นนะป๊ายังหลายอีหลีอันนี้เนาะ
อืม
โดย
มันก็ปุ่นสิบห้าโลเพิ่นเฮ็ดน้ำนั่นบ่
แม่น
พอแล้วบ่อัน
น่าจะพอแหละเอื้อย
พอแล้วอันนั้นไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าไว้กินตอนเที่ยง
โดย แม่น เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นสิมาอีกเนาะเพิ่นก็ทยอยมาพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
ทางไอลี่แล้วก็เบาเตียงเพิ่นมาเนาะแล้วก็เบาจันเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็กลับไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็มีงานเนาะ
แม่น แม่นทั้งสองใหญ่เพิ่นมาก็กลับไปแล้วแต่ว่าตอนที่บ่าวเตียงอยู่เขาก็บ่ได้ถ่าย
โดยงานไปต่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
เดี๋ยวสิเอาไปให้ทั้งเพิ่น
ไปไปอ่ะย่างไปหาทางอัน
แกะ อ๋อกระปุ่นพะมะ
สร้าง
ข่าวก็ยังชุดหนึ่ง
อ๋อยังอีกถุงหนึ่ง
ช่องสางมั้ง
สร้างสี่คนห้าคนพู้นแหล้ว
สร้างสี่คนน้องอุทัยก็สิเมื่อตอนนี้บ่ล่ะจักหน่อยเนาะว่าสิเมื่อแล้วจังแบ่งให้เพิ่นนำเนาะ <laughs> โดยเออแม่ล่ะตัวนั้นแหละ
อืม
อ่าพอดีสองธง
อืม
เนาะเอ้ยสาเนาะ
โดยตอนนี้
ไปให้ทางไอ้สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ถือว่า
ถือว่าเฮาช่วยเพิ่นให้แล้วเนาะ
เพื่อน
โดยป้าแม่บุญป้า
แม่นแล้วไปหาภาษีไปทางสร้างซะก่อน
คือว่าถ้วยก็คือสิบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาใส่โฟมเนาะ
ถือว่างานก็ถือว่าจบลงทั้ง
มีแต่จักหน่อยก็มีแต่สิเก็บอ่าเมียนมัดพี่น้องไอ้เศษถ้วยเศษอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่มันเหี่ยมันอันนี้แหละ
แม่น ป้าบัดนี้ขึ้นแล้วเรียบร้อยเนาะน้องพะมีเนาะ
คือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเสร็จสมบูรณ์เนาะ
ถือว่าแล้วบัดนี้ ถือว่าหมู่บ้านสายบุญเฮาถือว่าหลังสุดท้าย
หมู่บ้านสายบุญ
หาสร้างอีกก่อนเด้อ
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาแนวกินมาให้สร้างเพิ่นก่อน
ทางไอ้รถกับไอ้แอร์เพิ่นก็มานั่ง
โดยเอาสบายดีอีกรอบเด้อ
อ่าสบายดี
โดยสิเมื่อแล้วบ่
โดย
โอ้ยเมื่อแล้วเนาะเมื่อกินข้าวง่ายอยู่พุ่นติ
สบ ดีเด้ออ้ายเด้อ
หึ นี่เด้เอาลาบเอามาฝากเมื่อ
โดยโดย
โดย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 อ่าขอบใจขอบใจ
กินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นเอ้ย นี่มีข้าวปุ้น
ปุ่
อ่า
ข้าวปาด
นพร้อม
เดี๋ยวสิให้เอาน้ำก้อนให้แล้วเอาอันน้ำมันนั่นมากินใส่น้ำขวดกินนี่เด้
โดย โดยโดย
พูด
ในตุกหมดเลยรถหมดเลย
อ๋อโดยเอาให้ทางน้องพอมีจับดูทางแม่บุญสิเอาอันน้ำก้อนใส่ถุงให้เพิ่นเมื่อกินน้ำ
โดย ถือว่าไปต่อบ่อ้ายบัดนี้เวียกพุ่นแล้วเนาะ
ไปส่งเขา
อ
ไปส่งเขาเขาพูด
เมื่อ
ืม
อะไรมองเวียกพูดแหล้ว
โดยโดยมื้ออื่นก็เริ่ม
ยันบ่มีผู้หาให้เพิ่น
ใหม่เนาะโดย
พอน้องอุทัยก็มาพี่เด้
พี่น้องเอ้ย โดย
อันทางนั้นบ่มีเรากินไปทองมันก่อน
<laughs> ถือว่าน้ำก้อนเฮาก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นซื้อวานนี่ก็เต็มกระถางบักใหญ่หนึ่ง เนาะ
มีแนวตักของพอมี
บ่อื
ก็เลยเอาอันนี้ตักเลย
ม
ตักน้ำก้อนให้สร้างเพิ่นเมื่อกินก่อน ทั้งแม่เพิ่นบอกว่า น้องบะมีทั้งแม่เพิ่นบอกว่าถ้าว่ามีหยังเรือถ้าว่านั่นก็ให้แจกจ่ายหมู่น้ำเพิ่นบอกนะเป็นน้ำเป็นไม้นะทั้งแม่เพิ่นบอกเนาะ
โดย โดยโดย
ผู้ที่ว่ามาร่วมงานร่วมหยังเลย ว้าว บ่มีแนวตัก ถุงยางก็น้อยโพด เต็มทง จบแบบ ผมมีถุงใหญ่ซ้อนเนาะใหญ่อยู่ที่นะ อันนี้ก็น้อยคือกันนะ
สำคัญแหละ
บ่ได้เลื่อนอยู่ เลื่อนอยู่อันนี้ ก็ได้หิวอยู่ ถุงยางก็ต้มขนมเขามาหอยนั่น ปั่นกันเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ น้ำก็เอาเลยติ
เอาเลย
อ๋อทางเตรียมให้สร้างเพิ่นเพิ่นก็สิได้เมื่อเลย กลับเลยบ่
โดย
โดยอาสบายดีเด้อสันโดยเอาผู้นี้ก็ได้สบายดี เลาะไปทางด้านก็เด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยสายหมู่บ้านสายบุญก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าสี่หลังนี่ก็ถือว่าจบได้ขึ้นเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นที่ว่าหมู่บ้านสายบุญจบพิธีลง ถือว่าจบสมบูรณ์แล้วทั่วบ่ดีพี่น้องป้าดคักแน่หรือว่าแล้วเรียบร้อยทางหมู่บ้านสายบุญเฮาแล้วจบเนาะน้องพามีเนาะ
โดย
เพราะว่า
สบายดีอีกรอบเนาะ
โดยทางน้องพามีเป็นจังใดความรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าเมื่อยเที่ยวซอยงานสาวเกษาเพิ่น
ก็ ถือว่า ธรรมดาชิลๆ
บ่
โดยเพราะว่า
สู้ๆบ่
แม่น เพราะว่าเราเคยเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง โดย
อ๋อ
แต่ก็ช่วงนี้รู้สึกอยู่ว่าอยากนอน
เออจังนอนมาจังหน่อยจังเมื่อนอนพักผ่อนเนาะเพราะว่า
เพลียๆโดย เพราะว่าต้องช่วยให้มันสุดพี่น้องเอ๋ยเนาะ
นอนดึกตื่นเช้าเนาะเผลอๆนอนได้บ่ชั่วโมงหนึ่งเมื่อคืนนี่
แม่น สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ๋อ
สามสี่ชั่วโมง
นอนนะบ่
ก็ถือว่านอนอิ่มอยู่เนาะ แต่มันก็เพลียพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ากลางวันเราก็
แม่นเพราะว่ากลางเว้นเราก็เล่นเวียกคือเมื่อวานนี่ก็ได้เนาะ
แม่น โดย
ระวังโทรศัพท์ตกเด้อลมพัด
โดย
ทางเราก็ทางทางน้องพามีนี่ถือว่าเก่งหลายมาซอยเวียกซอยงานสาวสาตั้งแต่สิเริ่มเฮ็ดจนแล้วถือว่าจบลงเนาะน้องพามีเนาะหมู่บ้านสายบุญเนาะ
โดย โดยถือว่าแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นหลังสุดท้ายเนาะ
แม่นก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ๋ย
แม่น เราก็ดีใจนำ
แนวอยู่แนวกินเราก็ โอ
พอดี้เนาะเหลือก็บ่ได้เหลือเนาะ
เนาะทางแม่หนูเอ๋ยเนาะถือว่าคักพี่น้องเอ๋ยถือว่า
แบบเราซื้อพอดีเนาะน้องพามี
แม่น โดย
เป็นไก่เป็นหยังก็พวกแกงพวกหยังก็เบิดเนาะข้าวปุ้นก็พอดีเบิดแต่ว่าน้ำมันยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นข้าวปุ้นยัง น้ำข้าวปุ้นยังเหลือมีแต่ว่าเหลือก็แจกยาย
บ่น้ำข้าวปุ้นก็ตักยายให้หมู่ถ้าว่าเขาอยากกินก็ให้เพิ่นไปซื้อเอาเองตอนมันบัดนี้ปั่นน้ำมัน
แม่น โดย <chuckles>
<laughs> ทางแม่เพิ่นก็บอกมาอยู่ว่าถ้าอิหยังก็แบ่งจะเลิกจากนี้เจ้าก็สิเมื่อเลยบ่
อ่า แม่น เพราะว่าจะ เพราะว่าอันถ้วยโฟมเราก็บ่หลายดอกแม่บุญเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้โฟมเดะถ้วยก็
อืมแบบมีแต่เก็บใส่ถุงแล้วก็ไปจูดไฟเนาะ
แม่นเก็บแม่นเก็บจุดไฟพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อืม
ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้
ดีใจนำสาสาเพิ่น
ดีใจนำเพิ่นเพิ่นก็ได้นอนเรือนงามแหล้ว มื้อแลงทางเอื้อยสาเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ดีใจหลายจนไห้เลยเนาะสาสา
โดย <chuckles>
ไห้แล้วอะดีใจแล้วอะ
แม่น แบบมันตื้นตันใจหั้นนะถ้าบ่ถูกไผก็สิบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยบ่ แม่นบ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้เรือนแล้วอะ
จากที่ว่าเราบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ๋ย
แม่น
แล้วก็มีผู้ใหญ่มาขวัดเราแต่บวกเนาะพี่น้อง
ซอย
เอาเว้าแบบตรงตรงซะ
แม่นแม่น เว้าโลดน้องพามี
ขวัดออกมาแต่ขี้ตมพี่น้องว่าซี้ซะ
โดย
บ่แม่นถ้อยแต่เอื้อยสาผู้เดียว ทุกทุกคนรวมทั้งน้องผามี
ทางน้องพามีก็เคยมาแล้ว
แม่นพี่น้องเอ๋ย
ควัดขึ้นมาจากขี้ตมแล้วก็เอาน้ำสะอาดล้าง
แม่น เอาน้ำสะอาดล้างพี่น้องเอ๋ยก็
โดย
ขึ้นตั้งอยู่เทิงเนาะ
ยืนขึ้นมาได้
แม่น แต่ก็น้องผามีบอกเพิ่นว่าเอื้อยสาว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรามาแล้วว่าให้บ่ให้ลืมโตเด้อเอื้อยว่าเนาะ ให้แบบใดก็ให้คือเก่าแม่บุญเอ๋ยเนาะ
โดยแม่นแม่นเพราะว่า
แม่น
เพิ่นบ่ให้ลืมตัวอยู่แล้วทางแม่เพิ่นก็แนะนำมาอยู่
แม่น ทางเมนูเพิ่นก็แนะนำมาพี่น้องเอ้ย
โดยเพิ่นบอกมาว่าบ่ให้เป็นคนลืมตัวช่อง YouTube ไผสิมาถ่ายก็อย่าเพิ่นเว้าสิน้อยสิใหญ่ก็ให้เกียรติส่ำกัน
โดย โดย แม่น โดย
คนคือกันเพิ่นน่ะแม่ทางแม่โนเพิ่นเว้า
โดย แม่น โดย
เพราะว่า
ให้เป็นคนเก่าคนเดิมเนาะเคยนอบน้อมถ่อมตนก็
แม่นที่แม่น
คือคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นทางสาวแม่น
อันนี้ก็สำหรับน้องพามีเด้ออันนี้เนาะ แต่ว่าแนวคิดผู้อื่นก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แต่ว่าสำหรับแนวคิดเนาะคนเฮาเนาะพอมีคนก็คือคนอยู่แต่ว่าความคิดมันบ่คือกัน
คนเรา แม่น แม่นแม่น
ผู้หนึ่งคิดแนวหนึ่งผู้หนึ่งคิดแนวสองบางคนก็คิดลบ
แม่น
บางคนก็คิดบวก
แม่น
คือถ้าคิดได้คือน้องพามีเบิดทุกคนนี่โลกก็สิสวยงามอยู่ในหมู่บ้านเฮาก็ได้
โดยอันนี้ก็ บ่บ่ได้ว่าว่าว่าญ้องตัวเองว่าดีว่าเด่นเนาะพี่น้องก็คือแม่ๆ
โดย
เอฟ ซี ได้เบิ่งหั้นแหละเนาะก็น้องพามีก็คือน้องพามีคนเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
จากที่น้องพามีก็คือแม่ๆ เอฟ ซี ได้รู้เนาะเพราะว่าก็เคยถูกสดช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
จากแต่ก่อนก็อยู่ในกระต๊อบน้อยๆก็คือได้เบิ่งในคลิปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยก็ได้ขึ้นมาจากบวกจากตมคือเว้าแหละเนาะ
แม่นคือกัน
โดย
หมู่บ้านไสบุญเฮาก็ล้วนแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็บ่มีสะพานบุญเพิ่นก็คือสิบ่มีมื้อนี้วันนี้
โดย บ่มีมื้อนี้บ่มีจุดนี้แล้วก็บ่มีหมู่บ้านสายบุญ
แม่น โดย แม่นแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุด
โดย
เราเฮ็ดอันใดก็บ่ลืมเนาะคือเราเฮ็ดอาชีพเฮ็ดถ่านพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ลืมพี่น้องเอ้ย
แม่นน้องพะมี แม่น ถ้าว่าเรามีไม้เราก็เฮ็ดตลอดเนาะนอกจากที่ว่ามันบ่มีไม้เนาะ
แม่น โดยแต่ช่วงนี้ก็อยากอ่ายากๆแหน่พี่น้องเอ้ยน้องพามีก็ต้องถ่ายคลิปแหน่เฮ็ดถ่านนำพี่น้องเอ้ยก็ส่วนมากก็เฮ็ดถ่านก็บ่ได้อัปคลิปลงก็ขอโทษขออภัยเด้
แม่น เพราะว่าถึงจะเราก็บ่ได้เอาลงเนาะ
อพี่น้องเอ้ย แม่นแต่ก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยคนเก่าเนาะ
แม่น
หาเงินสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้บาทหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
โดย
เว้าอีกก็ถูกอีก
คือแม่บุญแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็แล่นมาแต่พุ่นแหละทางบ้านเพิ่นไกลเนาะแม่บุญเนาะอื
แม่นแม่นแม่นเราก็เฮ็ดตามหน้าที่ของเราเพราะว่าเราได้เดินมาจุดนี้แล้วนะน้องพามี
มโดยโดย แม่น แล้วก็มีแม่ๆบางท่านเนาะเพิ่นก็ถามเข้ามาพี่น้องเอ้ยเรื่องอันน้องไซอ่าน้องพามีแล้วก็แม่บุญมาแล้วก็ทีมงานอ่าอยากเดินสายบุญบ่หรือว่าทั่วไปเนาะแต่ก็เฮาก็แบบใดก็ได้พี่น้องเอ้ยไทยไปทั่วเบิดเนาะ
โดย แม่นเราเดะแม่นเราเฮ็ดได้ทุกแนวแบบว่าที่แนวใดมันบ่ผิดเนาะ
ถามว่าสายบุญร้อยบ่ก็อ่าเฮาก็ยังแบบยังบ่มีแบบต้นทุนเนาะแม่บุญเนาะ
แม่นแม่นเราบ่มีต้นทุนคันเราสิไปสายบุญเราก็เราก็มีอันใดเราก็ถ่ายไปปะปนกันไปนำเพราะว่าเราบ่มีต้นทุนเรายังบ่เพราะว่าเรายังมีเงินน้อยเว้าง่ายง่าย
แม่น โดย โดยโดย แม่นแต่ก็เฮาก็
เราก็ขี่รถจักร
แม่นบ่หมิ่นเงินน้อยเนาะโดย
แม่นเรามีส่ำใดเราก็ไปส่ำนั้นน้องพามีคือแม่บุญลงมาซี้นี่แม่ก็ใช้น้ำมันเทื่อละห้าสิบพันหรือว่าเทื่อละร้อยบาท
โดย โดยคือกัน
เพราะว่าเรากลับไปกลับมาเนาะเพราะมันถ้าว่าคนใดเพิ่นขี่รถไวก็สิครึ่งชั่วโมงก็สิถึงหรือว่าเกือบ
แม่นแม่น
เออประมาณสี่สิบนาทีถ้าแม่บุญคอยมาก็ชั่วโมงเต็มๆเพราะว่าคอยไปคอยมาเดะเราขี่รถบ่ไวอีกอย่างเราก็
โดย โดย เพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำมันก็แพงเนาะแม่บุญเนาะ
โอ้ยมื้อนี้น้ำมันขาดมื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำมันเลยแม่บุญจักรถสิเมื่อฮอดหรือบ่
เอ้าเนาะรถเฮาคือว่าบ่ได้ใส่ซ้ำแต่เมื่อวานมื้อก่อนพู้น
แม่บุญลบเมื่อจักสิมีน้ำมันใส่หรือบ่เว้เช้านี้แม่น
มาผู้เดียวบ่มื้อนี้ฮะ
เพราะว่ามาเช้านี้เว้นั่นน้ำมันบ่มีน้ำมันขาด
โดย อ้าวเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้เนาะ
มาตอนขากลับเมื่อนี่จักสิฮอดเฮือนหรือบ่เด้อรถบัดนี้
โดยมาผู้เดียวสายเดียว
แม่นเบาสีเพิ่นเพิ่นค่าเวียกเพิ่นเลยให้มาก่อนก็เลยมาก่อนคอยมามื้อเช้านี้
โดยโดย โดย
คอยมาคนเดียวก็บ่เป็นหยังก็มีคนเที่ยวทางหลายคู่หลายคนอยู่
โดย
กะที่ย้านที่สุดก็คือย่านน้ำมันเบิดอยู่กลางทางว่าเช้านี้บ่มีน้ำมันเติม
แม่น โดย
ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเด้บาดนี้วะ
โดยทางบ่าวซีเพิ่นไปไสเนาะมื้อนี้
จักเพิ่นคาเวียกหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าสิมานำหลังเพิ่นน่ะค่ะบ่
มานำหลังก็ดีกว่าบ่มาเนาะ
แม่นเลาว่าโทรใส่กันแล้วเพิ่นเลยคาเวียกก็เลยว่า
<laughs> โดย
เพิ่นว่าสิไปนำหลังเด้อว่าซั่น
โดย อยากหลับได้แม่บุญนั่งอยู่กะ
บ่อยากรับบ่
โดย
โอ้เนาะน้องพามี
อากาศมันก็ร้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
หลังจากขึ้นเฮือนขึ้นศาลสาวเกษาแล้วแล้วเราสิมื้อใหม่มาเราสิไปทางใดเนาะบัดนี้ คิดอยู่บ่
ก็ คิดอยู่พี่น้องเนาะเรื่องเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะก็
เรื่อง แม่นเรื่องเฮ็ดคลิปนี่แหละ
เฮ็ดคลิปแบบซ้ำๆโพดก็มันก็บ่ดีบ่งามคือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะ
แม่น บางครั้งเราก็ คิดว่าเราสิไปถ่ายทางใดเนาะน้องพามี
โดยบางครั้งก็ แต่ก็มันก็ติดอยู่ที่ต้นทุนเราเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราเว้ากันหั้นแหละ
แม่น
เพราะว่าเราก็ยังบ่มีอ่าผู้ใหญ่ support มาพี่น้องเอ้ยก็คือแม่ๆได้รู้เนาะ
โดยเราก็ เราก็มีแต่ได้มาแต่บ่อนมันใกล้เนาะ
แม่น
ถ้าเราสิไปบ่อนมันไกลก็มันก็ไปยากอีกอย่างเราแม่นอีกอย่างเราก็ขี่รถจักรไป
โดยก็อยากไปหาเคสใหม่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย โดย
ถ้าว่ามาทางบ้านหนองทงนี่มันสิมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะถ้าไปเส้นทางพุ่นนี่ก็สิสองชั่วโมงพู้นใดขี่รถจักร
โดย แม่น
ไกลพอสมควรน้องพอมี
ไกลพี่น้องเอ้ยก็รถเราก็มันก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราสิไปทางไกลก็มันก็
ช่วงนี้น้ำมันแฮ่งบ่ค่อยมีซ้ำสร้างเป็นอีหลีหยังวะ
ยากพี่น้องเอ้ย ก็ได้ถ่ายแถวใกล้ๆบางเทื่อก็ถ่ายชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
ก็จั่งใดก็ฝากเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคลิป
โดยฝากผมเนาะ
ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องฮักน้องพามีแล้วก็ฮักแม่บุญมาก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือโฆษณานี่แหละสิมีให้ยอดวิวเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอมีรายได้เข้ามาเนาะ
แม่นแต่ว่าถามว่าได้นำบ่ยอดวิวนี่ก็เพราะว่าวิวเราก็มันน้อยเนาะแม่บุญ
แม่นแม่น
ก็บ่ได้พี่น้องมียอดวิว
วิวของแม่บุญแฮ่งน้อยลางเที่ยบ่ฮอดฮอดพัน
<laughs>
สองร้อยสามร้อยก็มีน้องพอมีเอ้ย
อืมก็สู้ๆไปเนาะสิว่าแนวใด
โดยแต่กะใจมักเนาะสิน้อยหรือหลายก็สู้ไป
โดย ก็คือมักแบบเฮ็ด YouTube นี่โดนแล้วบ่แม่
ก็เห็นเห็นทางก็เบิ่งทาง YouTube เนาะเอ้าเพิ่นเฮ็ดแนวใดว่าคือคักแท้ว่ะอิหยังก็ไผกินหยังก็คือถ่ายลงว่ะก็เลยว่าอิหยังอันนี้ว่ะก็เลยถามไปก็เลยเห็นก็ที่หลักๆก็เห็นเบาเตียงทองนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกัน
<laughs> บ่อืม <laughs> โดย โดยก็คือ อ่าทุกๆคนเนาะพี่น้องก็ได้อ้ายเตียงมาเป็นผู้ผลักดัน
แม่นเบาเตียงเพิ่นเป็นคนเห็นเพิ่นปลูกมะม่วงเบาเตียงเลาคือดุเอา
โดย แม่น <laughs>
เอาอันคลิปลงแท้ว่ะ
อืมน้องหล้าเรา มานั่งนำกันนี่ล่ะ
เอ้ามาพี่อีหล่ะโอ้สบายด
อีืม
น้องอุทัยบ่เมื่อเฮือนบ่มื้อนี้ลูก เฮาก็ได้นั่งโอ้นั่งร่มกันโดนเติบเนาะน้องพะมี
โดยอีหล่าสิเมื่อแล้วบ่นาง
ทางน้องอุทัยเพิ่นสิเมื่อแล้วบ่
อื ม
เป็นเป็นจังได๋แม่ตู้
ไคแหน่แล้ว
อ๋อใครแน่ละบ่มาสิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่หลังจากเลิกนี่ทั้งบางที่ก็สิไปอาจสิไปเยี่ยมทั้งแม่เฒ่าอยู่
โดยโดย โดย
เฮาก็น้องพะมีเนาะว่าแล้วก็ถ้ามีโอกาสแม่บุญว่าสิขึ้นไปทางพู้นว่ะทางบ้านดงมะแงวพู้
โอ้แถวบ้านเสาแต่บ่แถวบ้านโนนสันเนาะ
ถ้ามื้อ โดยแม่แล้ว โดยอยากไปเยี่ยมทั้งน้องสาวน้องสุดใจแน่
โดย
เพราะว่าบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วไปแต่ดนแหละ
โดยโดย ก็มีแต่ว่าสิเมื่อแล้วบ่ล่ะ
โดยเฮาก็สิเมื่อคือกันแหละเนาะน้องพะมีเนาะ
โดยเฮาก็สิเข้าไปซอยเพิ่นก่อนพี่น้องแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็จั่งสิเมื่อเนาะ
โดยไปเก็บไปไว้ก่อนเนาะเฮาก็ได้มานั่งคุยกันเรื่องนี่แหละพี่น้องเนาะคือว่าเรื่องเว้าเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรื่องเฮ็ดยูทูบ
โดย
YouTube ก็แม่น
โดย
จึงได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะน้องพะมีเนาะเพื่อเป็นกำลังใจและก็บ่ข้ามโฆษณาที่หลักๆเนาะเฮาสิได้มีรายได้เพื่อเป็นการใช้จ่ายไปเดินทางไป
แม่น โดย
ซื้อน้ำหมอกน้ำมันช่วงนี้น้ำมันก็ขาดโอ้ยเว้าแล้วก็เว้าอีกบ่ฮู้สิได้เฮ็ดนาหรือบ่เด้อปีนี้
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าน้ำมันแพงเนาะ
มันบ่แพงซื่อๆเข้าไปปั๊มบ่มีซ้ำ
เดือนหก อ่าเดือนหกแล้ว ฝนก็ยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยหากระตกคืนนี่น้อยหนึ่งคืนวานนี่ตก
ตกบ่ทางพุ่นน่ะอื
ตกหน่อยหนึ่งคืนวานนี่
มโดยโดยโดย
ป่ะเฮาก็สิลากลับแล้วเนาะน้องพามีเนาะไว้มื้อหน้าพุ่นแหละจึงสิมาพ้อกันใหม่เด้อสบายดีเด้ออีหล่ะโดยทางน้องพามีก็สบายด
โดยโดยโดย สบายดี
ี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเฮือนสาวเกสรเกษาเพิ่นก็ถือว่าแล้วทั่วบ่ดีเนาะจัดขึ้นก็ถือว่าจบงานมื้อนี้งานหมู่บ้านสายบุญเฮาก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนที่ติดตามตั้งแต่จนจนจบและประคำโฆษณาที่ว่าลืมบ่ได้ก็คือเมย่าเมนูคำสอน อยู่ประเทศฮ่องกงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นในไลน์ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะขอให้ เงินในน้องทองไหลมาเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี